สอบใบขับขี่ Channel แอปพลิเคชันข้อสอบใบขับขี่ใช้แล้วผ่านแน่นอน อย่าลืมไปกดโหลดกันด้วยนะ ยืดอายุการใช้งานใบขับขี่ถึง 31 ธันวาคม ปี 2564 กรมการขนส่งทางบกและสำนักงานตำรวจแห่งชาติผ่อนปรนการบังคับใช้กฎหมาย 1. ใบอนุญาตขับรถและใบอนุญาตเป็นผู้ประจำรถที่สิ้นอายุแล้ว 2. ใบอนุญาตขับรถยนต์ส่วนบุคคลชั่วคราวหรือใบอนุญาตขับรถยนต์ส่วนบุคคลสามารถขับรถที่ใช้ในการรับจ้างขนส่งสินค้าได้ ได้แก่ รถบรรทุกที่มีน้ำหนักรถไม่เกิน 2,200 กิโลกรัมที่จดทะเบียนตามกฎหมายว่าด้วยการขนส่งทางบก รถปิกอัพป้ายเหลือง สามารถใช้ขับรถได้จนถึงวันที่ 31 ธันวาคม ปี 2564 นี้นะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปนี้ดูเสร็จแล้วก็มากดดาวน์โหลดแอปพลิเคชันข้อสอบใบขับขี่มาทดลองใช้แล้วคุณจะเป็นผู้ที่มีความพร้อมในการไปสอบใบขับขี่ใช้แล้วผ่านแน่นอน ถ้าไม่อยากพลาดข้อมูลข่าวสารคลิปดีๆจากเราก็อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนสำหรับวันนี้ขอตัวลากันไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ